ผิวขาวกระจ่างใสนะครับ ให้ทานสิ่งเหล่านี้ทุกวัน ข้อที่ 1 คือมะเขือเทศนะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าทานมะเขือเทศยากนะครับ แนะนำมาทำแบบนี้เลยนะครับ ฝานมะเขือเทศนะครับ แล้วก็เอาน้ำสลัด ราด หรือเอามะเขือเทศเนี่ยไปปั่นแยกกากก็ได้ เพราะเราอยากได้สารสีแดงในนั้นที่ชื่อว่าไลโคปีน มันจะช่วยทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้น แล้วผิวเราเนี่ยจะต่อสู้กับแสงแดดในปัจจุบันได้ดีขึ้น ข้อที่ 2 คือแอลมอนด์ 23 เม็ดต่อวัน ทำไมต้องเป็นแอลมอนด์ 23 เม็ดต่อวัน เพราะว่า 1 เสิร์ฟเนี่ยจะได้วิตามิน E ที่เพียงพอในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่ผิวครับทำให้ผิวเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้น glow ขึ้น glow ก็คือ GROW glow ก็คือมันจะแบบมีออร่ามากขึ้น ข้อที่ 3 คือมะม่วงสุก อันนี้ไม่เหมาะสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน แต่ถ้าคนที่ฟังอยู่ไม่ได้เป็นเบาหวาน มะม่วงสุกวันละครึ่งถ้วยเนี่ยจะได้ทั้งวิตามินซีที่สูงมาก แล้วก็ได้เบต้าแคโรทีนนะครับจากสารสีเหลืองที่อยู่ในมะม่วงด้วย ซึ่งอันเนี้ย work มาก เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้น ข้อที่ 4 คือแครอท แครอทเนี่ยบางคนอาจจะไม่ชอบกินสดก็ไม่ชอบ แนะนำว่าเอาไปปั่นแยกกากเลยทุกคน เราอยากได้สารสีส้มๆที่อยู่ในนั้น ซึ่งเป็นเบต้าแคโรทีน ทานเป็นประจำจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสขึ้น แต่สำหรับใครก็ตามไม่ใช่สายกินแต่เป็นสายทานะ ผมแนะนำวิธีการที่เร็วมากเลยก็คือ 1 กางร่มใส่เสื้อแขนยาวแบบผมเนี่ยอย่าให้ผิวโดนแดดเลย 2 นะครับก่อนออกจากบ้านและก็ก่อนนอนให้ทาครีมทาตัวที่ชื่อว่า brightening body นะครับครีมทาตัวนี้จะแปลกมากนะทุกคนทาเสร็จตอนกลางคืนนะตื่นมาตอนเช้าพออาบน้ำจะรู้สึกว่าผิวมันเนียนเรียบขึ้นภายในครั้งแรกที่ใช้เลย แล้วใครก็ตามที่ต้องโดนแสงแดดเล็กๆน้อยๆเอาแบบนี้แล้วกัน ผมแนะนำให้ใช้ตัว New Brink พวกนี้มันจะมี CCBB นะครับที่ช่วยในการสะท้อนแสงแดดนะครับโดยปกติ Brightening Body Cream เนี่ย จะราคา 350 บาทนะครับ ในช่วงแนะนำผม ให้พิเศษแบบนี้เลยคือ ครีมทาตัว 350 แถมฟรี New Brink นะครับเพื่อป้องกันแสงแดดอีก 250 บาท ดังนั้นใครสนใจให้คนละ 1 สิทธิ์เท่านั้นพิมพ์คำว่ารับ 1 คู่จะได้ Brightening Body Cream ทาตัว เห็นผลตั้งแต่คืนแรกเลยนะครับ 350 บาทนะครับ แล้วแถม New Brink มูลค่า 250 บาทไปด้วย แต่จำกัดนะให้คนละ 1 สิทธิ์เท่านั้น พิมพ์รับ 1 คู่แล้ว จัดไปเลยนะครับ กี่คู่ก็ได้ แต่ให้พิมพ์คำว่ารับ 1 คู่ก่อนแล้วเดี๋ยวแอดมินจะให้ข้อมูลเพิ่มเติม รักทุกคนขอให้สวยหล่อในเร็ววัน สวัสดีครับ